วันนี้อากาศดีฮะ ขอเดินเล่นหน่อย เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ Oh no อย่าเข้ามานะ จะวิ่งทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นไปหรือยังน่ะ พี่แค่มาหาเงาะ อย่าเข้ามานะ อยู่บนนี้สักพักไว้ค่อยลงละกัน